เอาละครับกลับเข้าสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับมีศูนย์คะแนน เพราะฉะนั้นนะครับในรอบนี้ต้องเร่งทำคะแนนกันแล้วนะฮะเราจะเริ่มเล่นจากกำแพงคู่กันก่อนนะฮะกำแพงคู่นะครับจะเป็นทีม สีน้ำเงิน
นะครับพี่หนุ่ม
ฮะ
ผมได้กลิ่นคนแพ้ ไอ้กลิ่นพวกนี้มันแรงนะ
นี่ไง
มันกลิ่นสกังเลยอะ
แหมรู้จักสกังโอ้ยไอ้ชะมด แหม
โอเคพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมนะ
ครับ
ถ้าพร้อมเชิญที่ play area นี่ไงนี่ไงนี่ไง น้ำหมูพร้อมไหมฮะ
พร้อม
พร้อมนะฮะ
อ่ะ
เก็บยี่สิบคะแนนนี้ให้ได้นะครับ
อ๋อสบาย
สบายนะฮะ
อยู่หรือ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ใจเย็นใจเย็น ไปกระโดดข้ามกระโดดข้าม กระโดดข้าม
เล่นเอาสักคอพับคอเอียงกันไปเลยครับ กำแพงนี้ครับเป็นกำแพงที่ต้องกระโดดอย่างเลี่ยงไม่ได้ไม่มีทางเลือกครับทั้งคู่กระโดดลอยตัวแต่หัวเข่าครับดันไปชนทำให้เสียจังหวะโดยเฉพาะคุณหมูครับถึงกับหล่นลงมาคอพับกันเลยทีเดียวแต่ดีนะครับว่าเวทีของเรานั้นเป็นเบาะครับก็เลย save คอคุณหมูไว้แต่ยังไงก็ต้องขอปรบมือให้กับท่ากระโดดอันสวยงามของทั้งคู่นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าง่ายมาก
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
นะฮะ step นี่คือสามารถเหยียบได้ take ตัว รอดไปก็ได้
ปากดีไงเอาเองไหมเอาเองไหม
ไม่
เอาไหมเอาสักผ่านไหมเอาไหม
คุณ
เอ๊ะนี่คุณ
แหมรู้ไปหมดต้องเหยียบด้วยมันเมาไปเอาเอาเองไหม
ถ้าสรุปคะแนนนะฮะสีน้ำเงินนะครับตอนแรกเก่าใจคะแนนซะหน่อย ไม่คิดถึงนู้นถึงตัวผมนะอย่างนี้รับไปศูนย์คะแนน
คุณหนุ่มครับ
ครับ
ทนไม่ไหวแล้วผมอยากจะเคลียร์เกมนี้มันจบลง
โอเค
ผมเองเลยไหมฮะ
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกลับมาเหอะเปลืองเปลืองไอ้พันนั้น
คุณรอดูแล้วกันทีมผมจะไม่พูดเยอะ
นี่ไง
ขอกำลังใจหน่อยที่รักจ๋า
พร้อมนะฮะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
กำแพงนี้ครับเป็นรูปคนนั่งบนหลังของคนอีกคนที่ทำท่าโกงโค้งอยู่ครับคุณอูเป็นผู้ชายครับจะอยู่ข้างล่างครั้นน้องก็ตัวใหญ่เกินไปสุดท้ายก็เลยยืนเบียดเบียดกันจะเข้ารูไปอย่างนั้นมันก็จะไปรอดได้ยังไงล่ะครับดูเอาเถอะครับ เรียกว่ากำแพงเข้ามาทำให้รอดแบบไหนก็ต้องทำไปแบบนั้นฝืนๆไปแบบทีมนี้ไม่มีทางรอดแน่นอนอยู่แล้ว
เมื่อกี้นี้นะฮะถ้าเกิดเข้าทีละคนเนี่ยรอดนะ
กี้ที่ให้แพ้ผมตั้งใจให้แพ้
เออ ตั้งใจ
มันเป็นนัยยะ
โอเค
คือผมอยากให้มัน เรียกว่าแบบสูสีอ่ะ
โอ้ยไอ้ขี้คุย
อ่ะสรุปคะแนนก่อนนะฮะสีแดงนะครับร่วงนะแล้วไปศูนย์คะแนน ตอนนี้นะทั้งสองฝ่ายยังไม่มีใครทำคะแนนได้ไม่รู้ต้องไปจบที่กำแพงดวลหรือเปล่าด้วยนะฮะต่อไปนะฮะจะเป็นกำแพงทีมนะครับและทีมที่ต้องเล่นก่อนคือทีมสีแดง
อันไหนไม่ได้ก็ตัดออก
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
อ่ะถ้าพร้อมเชิญที่ play area สีแดงพร้อมไหมครับ โอกาสสุดท้ายของคุณนะฮะถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
เหมือนจะผ่านครับแต่เรามาดูครับว่ามีผิดกติกากันอยู่หนึ่งจุด รูนี้ไม่ยากเป็นท่าคนสามคนคุกเข่าชูแขนทั้งสามต่างแยกย้ายกันเข้ารูครับและดูเหมือนจะผ่านไปได้อย่างปกติแต่สังเกตน้องผู้หญิงครับคนริมตัวเธอนั้นค่อยๆขยับขยับขยับออกมานอกเขต play area ซะแล้วครับ ผิดกติกาอย่างนี้คุณหนุ่มจะว่าอย่างไรครับมีคะแนนให้บ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ผลคะแนนออกมาเรียบร้อยแล้วจริงๆแล้วนะฮะแบบนี้เนี่ยต้องได้คะแนนเต็มเลยสี่สิบคะแนนเลย
เฮ้ย
แต่ว่าเมื่อกี้น้อง
ชบาแก้ว
ออกมานอกเส้นมากเกินไปนะฮะขอตัดสักสิบคะแนนกันละกันจากสี่สิบเหลือสามสิบคะแนน
เฮ้ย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 
อะไรครับ
อะไร โอ้ ออกไปงี้ตัดเหลือสามสิบตายประเทศไทยไม่ยุติธรรมตรงนี้เอง
ฮะ อ่ะโอเคนะฮะ
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
คุณจะพูดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคุณได้สี่สิบผมตัดเหลือยี่สิบนะฮะ
เอาพูดก็ไม่ได้
อย่า อย่าเถียงอย่าเถียงกรรมการ
ไม่รู้ว่าเราไปเยี่ยวรถหลังคาบ้านหรือไงไม่รู้ตัดเออาตัดเออาตัด
พร้อมนะฮะ
เพิ่ม
ถ้าพร้อมเชิญที่ play area
ใจเย็นๆใจเย็นๆถอยหลังมาอย่านั่นมาเดี๋ยวเวลา
สีน้ำเงินพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
หล่นมันจะไม่เจ็บ
ตอนนี้เขามีสามสิบคะแนนแล้วนะครับคุณต้องรอดไปให้ได้เพื่อเก็บสี่สิบคะแนนนี้ให้ได้ถ้าพร้อมแล้ว
ถอยมา
กำแพงซ่า
สูดหายใจสูดหายใจลึกๆใจเย็นๆ เอาละเดี๋ยวอย่าพลิกนะพลิกนะไม่หันหัวออก
ดีใจกันเก้อนะครับเนี่ยท่านี้ครับเป็นท่าสามคนรวมพลังคุณหมูครับอาศัยคุณครูอยู่ตรงกลางปล่อยให้ลูกทีมสองสาวเอียงตัวรอดรูแต่ดูนะครับว่าติดเต็มก้นทั้งคู่เลยครับ เรียกว่ากำแพงหนีบบั้นเอวไปทิ้งลงในน้ำกันเลยทีเดียวปล่อยให้คุณหมูหัวหน้าทีมว้าเหวคุณครูอยู่ลำพังช่างน่าสงสารจริงๆ
อะไรครับ ผมจะบอกให้นะทริคมันนิดเดียวเองทริคนิดเดียวคืออะไรรู้ไหมกำแพงแบบนี้คุณก็นั่งซ้อนกันสามคนรอดไปได้คุณโดนตัดคะแนนนิดนึงก็ได้สามสิบคะแนนเท่าเขา
เพิ่งมาบอกอีตอนหล่นไปแล้ว
อ้าว
เที่ยวก่อนทีนะ ยืนเฉยๆนะมาท่าไหนไปท่านั้นมาเป็นรูกลมๆถ้าบอกว่าโดดได้โดดแล้ว
โอเคตัดสินไปเลยนะฮะรับไปศูนย์คะแนน
ไม่ต้องเสียใจ
สรุปแล้วนะครับวันนี้นะฮะสีแดงนะครับเป็นแชมป์ด้วยคะแนนสามสิบคะแนน และแชมป์นะครับจะได้รับนะเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัล เออเอาละฮะ
อะไรดีใจทำไม
เอาให้ให้ยืมให้ยืม
นอกเหนือจากถ้วยรางวัลแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับว่าสีแดงนะครับจะสามารถชิงอีก หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวกลับมานะครับกับเกมกำแพงซ่า